สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์บรรณากิจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวย วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนทุเรียนคุณลุงสมพงษ์นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำตัวพี่กิตินะคะ เชิญพี่กิติแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับเอ่อผมกิติมั่นกตัญญูประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรชนิดพืชก็คือทุเรียนนะครับ หรือสพกนะครับเอ่อวันเนี้ย ได้คุยกับน้องเขาว่าที่สวนเนี่ยจะมีการเอ่อตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นเล็กนะครับ เป็นการแต่งต้นแล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งแขนงทุเรียนต้นใหญ่สำหรับให้ เอ่อเตรียมตัวความพร้อมในเรื่องของการ เอ่อออกดอกครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในแปลงกันนะครับ
เดี๋ยว
ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
อันนี้เป็นต้นทุเรียนพันธุ์อะไรคะพี่กิติ
นี่ตัวนี้หมอนทองอายุประมาณสามปีครึ่ง
อันนี้เราตัดแต่งเพื่ออะไรนะคะ มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
คือหนึ่งในเรื่องของต้องการทรงพุ่มมันโป่งเนาะในกลัวมันเป็นแหล่งสะสมของโรคแมลง นะครับเพราะว่าทรงพุ่มมันต้องแตกแต่งกิ่งพวกเราตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออก นะครับเราจะเลี้ยงกิ่งที่เราจะเอาไว้ลูกเพื่ออนาคต
อืม
มันกิ่งมันจะได้
เราจะตัดแต่งได้ช่วงที่อายุทุเรียนประมาณกี่ปีคะ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนเนี่ยการตัดแต่งกิ่งทุเรียนมันตัดได้เรื่อยๆนะ ปลูกใหม่เนี่ยไปถ้าลองลองปลูกไปสักสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ดูต้องตัดแต่งแล้วเริ่มตัดแต่งถ้ามีเวลาแล้วเข้าตัดแต่งแต่อย่างต้นเนี้ยไม่ค่อยได้ตัดแต่งมันก็เลยทรงพุ่มก็เลยทึบ
อืม อืม
ตัดแต่งให้กิ่งมันโป่งแดดมันส่องเข้าถึงในลำต้นแล้วเนี่ยเรื่องกลัวถ้ามันทึบมากๆในเรื่องของโรคแล้วแมลงมันจะสะสม
อืม งั้นเดี๋ยววันนี้จะให้พี่กิติตัดแต่งทรงพุ่มให้ดูเป็น
ได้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 ครับได้
ตัวอย่างนะคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราดูกิ่งนะครับแล้วกิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยหรือกิ่งเรียกกิ่งขาดทุนน่ะ เปลืองปุ๋ยเปลืองยาเราจะตัดทิ้งเลย นะครับนั่นจะค่อยๆไล่
อันนี้เลือกกิ่งก็คือ
ถ้ายังจะ
กิ่งที่ ที่มันขาดทุนเนาะ
อืมเรียกกิ่งขาดทุน
กิ่งขาดทุนเราจะตัดออก เราจะเอาไว้แต่กิ่งหลักนะคะ
ใช่ แต่แต่ถามถ้าว่าการบางทีการตัดกิ่งของแต่ละสวนมันก็ต่างกันนะมันมันอยู่ที่ความพอใจของตัวเกษตรกรกับเจ้าของสวนมากกว่าแต่การที่ผมจะตัดผมจะตัดแต่งกิ่งผมก็ไม่ได้ตัดเยอะ
เราตัดทุกกิ่งเลยใช่ไหมคะ
เลยแต่แต่งแต่งแต่งทุกกิ่งเลย
อืม อย่างทุเรียนต้นเล็กๆอย่างนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งได้นะคะ
แต่งแล้วบางทีก็แต่งแล้ว
เพื่อเป็นการจัดทรงพุ่มอะค่ะ
เริ่มเริ่มแต่เล็กๆ
อันนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแค่นี้พอ
อันนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ
มันจะโป่ง
ก็จะเห็นว่ามันมีความโปร่งขึ้นนะคะ ใบมันก็จะน้อยลง
แล้วก็แตกอีก
แต่เดี๋ยวมันก็จะแตกอีกค่ะ
เพราะจะเราตัดแต่งกิ่งเราจะเห็นเลยว่ากิ่งไหนเป็นโรคกิ่งไหนไม่เป็นโรค ปุ๊บเราจะได้ในเรื่องของการดูแลรักษาเรื่องของเกี่ยวกับโรคและแมลงได้
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับการตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นเล็กแล้วก็ตัดแต่งกิ่งทุเรียนแขนงต้นใหญ่นะคะ อ่าถ้าใครมีข้อสอบถามหรือว่าต้องการติดต่อนะคะพี่กิติสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
อ๋อในเอ่อที่ที่สวนนะครับเอ่อที่เพจเลยครับเพจสวนทุเรียนลุงสมพงษ์นะครับ แล้วเข้าไปแล้วในนั้นจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะอันนี้ติดต่อได้ที่เพจสวนทุเรียนลุงสมพงษ์นะคะสามารถอ่าปรึกษาหรือว่าอ่ามาดูสถานที่ในการปลูกแล้วก็ดูแลสวนทุเรียนได้นะคะสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวยนะคะขอขอบคุณพี่กิตินะคะ
ครับยินดีครับ
ที่ให้ความรู้แล้วก็สาระดีๆนะคะสำหรับคลิปหน้าขอให้แบบติดตามนะคะอาจจะมีเกร็ดความรู้หรือว่าสาระดีๆอาจจะเป็นเรื่องอะไรรบกวนติดตามที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวยนะคะขอบคุณค่ะ